โครงการพาน้องกลับมาเรียน โอเบค Zero Dropout จากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย โรงเรียนวัดกุ่มโคก ได้ดำเนินการประชุมวางแผนการดำเนินงาน และประสานงานกับผู้นำชุมชน เพื่อค้นหาติดตามเด็กนักเรียนที่ตกหล่น โรงเรียนสำรวจข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และเตรียมความพร้อมในการค้นหาติดตามเด็กนักเรียนที่ตกหล่น เด็กไม่มาเรียน และเด็กออกกลางคัน โรงเรียนลงพื้นที่เพื่อติดตามเด็กนักเรียนที่ตกหล่น และมีการส่งเสริมการศึกษาแบบยืดหยุ่น เปิดโอกาสให้เด็กที่ออกจากระบบกลับเข้ามาศึกษาในระบบได้ หรือส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสศึกษาในหลายรูปแบบ โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ